สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะเพิ่งเลิกงานกลับมาสักพักใหญ่ๆนี่แหละอยากทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์มากเดี๋ยวต้องมาทอดเองนะคะมันจะหอมและชอบใส่เกลือเยอะๆวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำค่ะ ก็ทำอะไรง่ายๆทานนะคะหุงข้าวก็จะเหลือก็เอานี่เลยข้าวผัดสำเร็จรูปนะคะผัดเดี๋ยวเราก็เติมหมูเติมเบคอนไปตอนนี้ รอแล้วกระทะมาแล้วเจ้าค่ะนี่เลยเอาลงไปชาแบบนี้เลย <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม นี่แหละค่ะเดี๋ยวเปิดไฟอ่อนๆเนาะ ทำไปเรื่อยเนี่ย ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะที่มาติดตามผลงานกรรณิกานะคะ Thank you you so much my friend เวลากลับเมืองไทยทีก็ซื้อมาหลายโลนะคะหรือใครมาก็ให้ซื้อมาแล้วเอาสตังค์ให้นะคะแล้วก็ญาติพี่น้องมาเที่ยวก็ซื้อมาก็เอาสตังค์ให้หรือไม่ก็ไปแถวโยโกฮาม่าค่ะ มีขาย <coughs> โอ้ยขอโทษนะคะI'm sorry แพ้อากาศค่ะเนี่ยเดี๋ยวกรรณิกาก็มาทอดนะคะ ทอดไฟอ่อนๆเลยแบบนี้เลยนะคะอย่ารีบไฟต้องใจเย็นๆ เขาจะสุกเหลืองอลาม แล้วเดี๋ยวเรามาเอากระดาษซับน้ำมันแบบนี้เลย ครัวสะอาดค่ะครัวสะอาดค่ะแต่พื้นผนังอะมันก็กระดงกระเด็นน้ำมันไม่มีเวลาทำหรอกค่ะงานยุ่งทั้งวัน ถึงเวลาว่างเราก็ต้องทำอย่างอื่นด้วยนะคะงานบ้านซักผ้าทำอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทุกอย่างสะอาดหมดที่บ้านน่ะแต่ของมันเยอะ Thank you you so much my friend อันนี้ก็เป็น เม็ดมะม่วงหิมพานต์กรรณิกาชอบมากของโปรดนะคะแล้วก็มีถั่วลิสงเดี๋ยวเอามาทอดด้วยหรือไม่ก็เอามาคั่วนะคะ เนี่ยแหละค่ะชอบมากมาก แค่นี้ก็โอเคได้ที่แล้วนะคะเพราะว่าเขาไม่ดิบหรอกเขาสุกมาในตัวอยู่แล้วกินดิบๆก็ได้จริงๆแล้วนะคะ เหมือนเรากินมะละกอดิบแบบเดียวกันนี่แหละค่ะเดี๋ยวเอามาเหลืองอลามเลยนี้เลย นี่แหละค่ะ Thank you you so much my friend ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคักชูนัทนะคะเดี๋ยวกรรณิกาก็สอดส่องแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอาเขามาพักไว้ให้มันเย็นแล้วก็ใส่เกลือค่ะ ฝาผนังนี่ยังไม่มีเวลาทำความสะอาดเลยนะคะ ไม่ใช่เป็นบ้านกรรณิกาอย่างเดียวบ้านคนอื่นก็เป็นค่ะ เนี่ยแหละเราเป็นคนอะไรง่ายๆแบบนี้นะคะแล้วช่วงนี้เราก็ยุ่งงานทุกวันแล้วก็อย่างหนึ่งช่วงที่เราหยุดไม่ยุ่งงานเราก็มีงานอย่างอื่นทำนะคะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องบอกนะว่าทำอะไรอะไรแบบนั้น เนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะคะ เรา ไม่มีตัดต่อนะคะเรามีอะไรเราทำตรงๆบอกจริงๆนะเนี่ย เนี่ยแหละค่ะ แป๊บเดียวเองเพราะกรรณิกาตั้งน้ำมันไว้แล้ว Thank you you so much my friend แล้วเป็นชอบทานถั่วนะคะ ถั่วแระก็ทานนะคะ อัลมอนด์ก็ทานนะคะ ถั่วอะไรก็แล้วแต่ถั่วยี่สงแล้วเอามาพักเขาไว้ก่อนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะผัดข้าวผัดชาชาเลยแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน Thank you you so much my friend กนิกาชอบทานและใส่เกลือเยอะๆ นี่เลยค่ะ เนี่ยแบบนี้เลย เนี่ยติดน้ำมันหน่อยมันจะได้ติดเกลือแหละ สะอาดค่ะ แต่เป็นหม้อเก่าไม่ทิ้งนะคะ แบบนี้เลย นี่แหละค่ะ หม้อเก่าจริงๆอะทิ้งก็ทิ้งได้ แต่มันใช้ประโยชน์ได้ก็เอามาทำไป เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ชีวิตถาวรอยู่ที่นี่ แต่มันไม่ถาวรมันก็เหมือนถาวรเนาะเพราะไม่มีสตังค์ที่จะกลับเมืองไทยไงคะ มีก็เหมือนกันนะกลับไปทีไรก็เป็นหนี้เป็นสินทุกที เพราะว่าสตังค์เราน้อย เออเราไปอย่างเงี้ยเนี่ยชอบใส่เกลือเยอะแบบนี้นะหมูมันติดเกลือมันมาก เพราะสตังค์เราน้อยกลับไปก็เป็นหนี้เป็นสินทุกที กลับไปก็เป็นหนี้ญาติพี่น้องลูกมั่งเป็นแสนนะไม่ได้เป็นธรรมดานะ ขนาดเราเอาไปเป็นแสนนะก็ยังไม่เหลือเลย เพราะเราไม่ได้ร่ำรวยอย่างเราไม่ได้มีสามีรวย เออเราก็รับจ้างทำงานทำงาน ถ้าเราไปทำงานเราถึงจะได้สตางค์ถ้าเราไม่ทำงานวันไหน เราก็ไม่ได้เพราะมันเป็นงานรายวันไม่ได้เป็นรายเดือนนะคะ นี่เลยค่ะ รอให้มันเย็น เดี๋ยวมันมาอยู่ในเนี้ย มันก็ร้อนระอุของเขาไปเอง แล้วเขาก็จะเลื้องทองกรอบอย่างนี้เลยค่ะ หอมชื่นใจนะคะ แล้วเดี๋ยวกนิกาก็จะผัดข้าวผัดแบบนี้เลยทำไข่ดาวไปง่าย ๆนะคะ แล้วก็มีซุป วันนี้ไม่หุงข้าวหรอกเพราะไม่เราก็ทานแบบง่ายๆ กับแกล้มกับข้าวมีนะคะ เดี๋ยวเราเอาแบบนี้เลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Thank you you so much my friend good แน่毎日愛していますขอบคุณค่ะ。